ครับก็มาถึง ข้อ สี่จุดสี่ หัวข้อที่ สี่จุดสี่ ข้อ สาม ย่อยนะครับ พงพงดหนึ่งแบบรายงาน ก็ อักษรย่อนะคือ P T A X หนึ่ง M นะครับ กด Enter ครับ แล้วก็เปลี่ยนเดือนนะครับ เป็น ศูนย์สอง นะครับ สองห้าห้าแปด ใส่วันที่จ่ายเงินเดือนนะครับ ยี่สิบแปด ศูนย์สอง สองห้าห้าแปด นะครับ ก็พิมพ์ชื่อพนักงานที่ไม่มีภาษีนำส่งด้วยนะ กดโอเคนะครับ แล้ว เราก็กด print นะครับ รอสักครู่นะครับ ก็จะได้ใบพงด ใบแนบพงดหนึ่งนะครับ ก็ อันนี้ก็ เป็นหน้าที่สองนะครับ ก็จะเป็นสรุปนะครับ ครับ ก็พงดแบบรายงาน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ สำหรับ สำหรับพงดหนึ่งแบบรายงานนะครับ กดออกนะครับ Escape นะครับ กด Escape ครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ